ดูไก่งวงตัวผู้นะคะพอเห็นตัวเมียแล้วเอาละเอาละมาแวะทักทายเลยนะคะ เนี่ยดูสิ เนี่ย มีการเล็งๆด้วยเอาละค่ะ เอาละรับน้องใหม่ละ เดี๋ยวต้องตามไปดูแล้วค่ะว่าเขารับน้องใหม่เขายังไงเอาละ ไล่บี้กันไปละ ต้องตามกันไปดูชีวิตสัตว์แล้วนะคะ ไก่งวง3ตัวที่เพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ ดูความน่ารักของไก่งวงตัวผู้นะคะรับน้องค่ะรับน้อง นั่นแน่นั่นแน่ เอาละ อันนี้งานนี้เขาเรียกไก่ตื่นนะคะเนี่ยเข้ามุมละ สงสัยคงได้ไล่กันทั้งวันแล้วล่ะค่ะเนี่ย มีหวังไก่งวงตัวผู้ผอมแน่เลยเพราะต้องวิ่งตามไก่งวงตัวเมียมีอยู่ด้วยกัน3ตัวใช่นะคะเอาละ ปล่อยให้เขาตามกันต่อไปดีกว่านะคะ เราคงต้องจบคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ